สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube นะครับ ช่องนครสไตล์อิเล็ก Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวการซ่อมวิทยุรถยนต์นะครับ ตัวนี้ของนิสสันครับ รุ่น NAVARA NP300 นะครับ ตัวนี้คือไฟไม่เข้านะครับ ใส่ฟิวส์ไปก็ช็อตขาดนะครับ คือฟิวส์ใส่ใหม่ก็ช็อตขาดนะครับ ก็คือเครื่องมันช็อตนะครับ สาเหตุการช็อตนี่ผมไม่แน่นะครับ เพราะว่า 1อาจจะแบตผิดขั้ว2อาจจะทำแอร์แล้วหรืออะไรสายในรถแล้วก็อาจจะช็อตกันก็มีส่วนครับ ก็ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ แล้วอีกอย่างครับ ตัวนี้เป็นของเต้นรถครับ ก็กล้องเจริญยนต์ครับ ก็ เขาเอาตัวอื่นมาสับดูแล้วครับ ใช้ได้นะครับ ก็คือเครื่องมีปัญหาจากการช็อตนะครับ แต่ช็อตรูปแบบไหนก็สาเหตุหลักๆก็ส่วนมากก็มาจากที่บอกไปก่อนหน้านี้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูครับ ตัวนี้ต้องแกะหน้ากากออกนะครับ หน้ากากก็จะมีน็อตยึดตรงหน้ากากตรงข้างๆนะครับ ก็ตรงนี้ครับ แล้วก็จะเป็นกิ๊บล็อกนะครับกิ๊บล็อกรอบตัวนะครับ ตรงนี้3จุด แล้วก็จะมีน็อตตัวหนึ่งอย่าลืมถอดน็อตออกครับ แต่หน้าตัวนี้มันแตกมาน่าจะโดนแบบตอนรื้อเอามาซ่อมนะครับ ก็เดี๋ยวดามเหล็กให้ครับ ให้มันยึดน็อตได้ แล้วก็แกะน็อต ตรงนี้ออกนะครับ ตรงนี้ ออกนะครับ ตามรูน็อตนี้ครับ เพื่อจะถอดหน้าตรงนี้ครับ แต่ก่อนจะดึงหน้ากากออกครับ มันจะมีสายแพรอยู่นะครับ ระวังครับ ตรงนี้เป็นซ็อกเก็ตสายแพรครับ งัดขึ้นแล้วก็ดึงออกนะครับ ของจอนะครับ นี่ครับ สายแพรตัวนี้ครับ นี่ครับไอตัวที่บอกเนี่ยที่แตกนะ ของเดิมก็จะเป็น กลมๆรูน็อตแบบนี้ครับ นี่ครับ มองเห็นไหมครับ นี่ก็ไขน็อตออกเนี่ยตรงเนี้ยกลมๆ ตรงนี้ก็จะเป็นกิ๊บล็อก ล็อกนี่ก็หักก็ไม่เป็นไรครับพวกหักแต่สำคัญคือมันไม่ได้หักหมดครับ แต่ว่าจะต้องยึดน็อตหน่อย ตรงนี้อาจจะต้องดามเป็นเหล็กให้เป็นรูน็อตกลมๆ โอเคครับ อย่าลืมสายแพรครับบางคนดึงกระชากหน้าหลุดออกซ็อกเก็ตหักสายแพรขาดนะครับ ระวังด้วย ก็พอถอดหน้าตรงนี้เสร็จนะครับ มันก็จะมีน็อตนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นน็อตฝาตัวนี้ครับ ก็ไขออกหมดเลยครับ ทุกตัวครับ ไขออกหมดก็จะมีน็อตข้างอีกนะครับน็อตข้างคือน็อตตรงนี้ ตรงนี้จะมีสั้นยาวครับดูตรงนี้ส่วนมากด้านล่างจะเป็นยาวหมดเลยครับ ตรงนี้ก็จะกึ่งกลางครับยาวกลางๆก็ดูให้ดีครับ สายแพรนี่ก็ถอดออกนะครับ ตัวนี้ใส่ไฟไม่ได้ครับฟิวขาดนะครับ ก็น็อตพวกนี้ก็ยึดจากฝาอยู่แล้วก็เหลือแต่ยกออกครับ จะมีน็อตด้านตรงนี้นะครับ ตัวหนึ่ง ตรงแจ็คนะครับ แล้วก็ยกออกครับ ยกขึ้นนี่ครับนี่ครับ ก็เจอกลไก mechanic ของซีดีครับ ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น IC ขยาย อันนี้จะเป็นIC จ่ายไฟครับ พวกแยกชุดไฟ ไม่ว่าไปเลี้ยงวิทยุ CD อะไรก็จะส่วนมากจะรวมอยู่ในตัวเดียวครับ ไฟไม่เข้านะครับ ต้องใช้แปรงปัดฝุ่นนะครับ ด้ามที่เป็นขนยาวๆหน่อย เพราะว่าบางคนมือหนักครับ ปัดเนี่ยก็จะโดนอะไรชำรุดได้ครับ แต่ผมมันทำบ่อยมันก็รู้แรงมืออยู่ครับ อันนี้คือเช็ดปัดให้เห็นคร่าวๆครับ ไม่ได้ปัดละเอียดเพราะมันสั้นครับ แปรง ก็มาดูกันครับ ไฟของนิสสันนะครับ ตัวนี้ผม mark ไว้ครับ นี่ครับ ถ้าใครมองเห็นจะเป็นเส้นสีน้ำเงินนะครับ เดี๋ยวเอาอะไรชี้ สายมิเตอร์ นี่ครับ นี่ครับ ตัวนี้ครับ มีบวกนะครับ อันนี้เป็นลบนะครับ เป็นกาวครับ ตัวใหญ่นะครับ อันนี้เป็นบวก ตัวนี้ขาที่3ครับ เป็น AC ครับ ตัวนี้ขาที่3ครับ ก็เวลาเราซ่อมผมก็จะบัดกรีตรงนี้กับตรงนี้รวมกันนะครับ คือบวกครับ ลบตัวนี้ก็จับโครงเหล็กก็ได้ครับ ถ้าในกรณีประกอบรองโครงเหล็กก็คือกาวจุดเดียวกันนะครับ โอเคครับ ก็ใส่ฟิวส์แล้วช็อตก็มีอยู่2อย่างครับ 1ใส่ไฟกับขั้วก็จะเป็นพวกไดโอด 2 IC ขยายช็อตครับ IC ขยายตัวนี้ แต่ผมยังไม่ได้วัดอะไรผมก็มองเห็นแล้วครับตัวนี้ นี่ครับไดโอดแตกนะครับ แตกนี่บางตัวมันแตกแล้วมันขาดนะครับ ขาดก็หมายถึงว่า บางทีถ้ามันขาดปุ๊บใส่ฟิวไปก็ใช้ได้ครับ แต่นี่ถ้ามันแตกแต่มันยังช็อตอยู่ครับหมายถึงบวกกับลบชนกัน ใส่ฟิวไปกี่ตัวก็ขาดครับ คือเดี๋ยวเราจะลองวัดตัวนี้ ตัวนี้ไม่ต้องวัดนะครับ เดี๋ยววัดให้ดูก็ได้ เพราะว่าบางคนไม่เข้าใจว่าช็อตแบบไหน ช็อตก็คือวัดมิเตอร์ R1 มันขึ้นทั้งสองข้างครับ สลับขั้วก็ขึ้นนะครับ ของดีนะครับ ของดีถ้าวัดโดยยังไม่บัดกรีจะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับ หรือว่าถ้าใส่ไปแล้ว ถ้าถอดออกแล้วยังวัดตรงปิ้นวงจรเก่าอยู่นะครับ ยังขึ้นทั้งสองข้างอยู่ก็อาจจะไล่มาก็อาจจะมา IC ก็ได้ครับ อาจจะเสียทั้งสองตัวก็ได้ครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวผมวัดตรงนี้ถ้าช็อตเดี๋ยวผมจะถอดออกแล้วจะวัดให้ดูอีกทีนึงครับ เดี๋ยวโอเคครับ เดี๋ยววัดมิเตอร์ดูครับ อันนี้ไม่ได้วัดตามควรคือวัดยังไงก่อนก็ได้ครับนี่คือขึ้นแล้วครับขึ้นสุดแล้วสลับนะครับ ของผมบอกไว้เสมอนะครับเวลาผมถ่ายคลิปผมจะไม่ตั้งกล้องเพื่อมาสร้างคลิปนั่งตัดตกแต่งอะไรครับผมถ่ายผมก็ถ่ายทำ อย่างนี้เลยครับแล้วก็ลง แล้วก็คือใช้โปรแกรมแค่ว่าเรียบเรียงเนื้อคลิปที่ผมถ่ายบางช่วงมันหยุดก็ตัดต่อ ไม่ได้ตัดต่อครับก็คือทำมาต่อคลิปให้มันต่อเนื่องยาวจนจบคลิปนะครับเนี่ยคือช็อตแล้วครับ เดี๋ยวผมจะถอดตรงนี้ออกนะครับ บางคนว่ามึนหัวงงลายตาก็นั้นมันเป็น ทางด้านผมตั้งใจถ่ายแบบนี้ครับเพราะว่า มันสะดวกในการทำงานผมจะไม่มานั่งตัดต่อให้มันเสียเวลางานนะครับคือถ่ายได้ผมบอกว่าอะไรที่ผมสามารถถ่ายลงได้ ให้ท่านผู้ชมได้รับรู้รับฟังรับชมก็จะถ่ายนะครับก็ บางท่านก็ตำหนิตาลงตาลายผมก็ไม่ว่ากันนะแต่ว่าผมจะบอกว่าผมเป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับ โอเคผมเดี๋ยวผมจะถอดตรงนี้ออกดูว่ามันช็อตไหม นี่ครับผมได้ถอดออกแล้วนะครับ เดี๋ยวมาวัดดูกันนะครับ อันดับแรกนะครับผมจะวัดที่ตรงนี้ก่อนเลยครับตรงขาเก่าที่บัดเกลียวครับ ว่ามันต้องขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับถ้าวงจรทั้งหมดจะดีนะครับ ดูที่มิเตอร์ด้วยครับนี่ผมกำลังจะจี้ครับ นี่ครับขึ้นนะครับ เดี๋ยวเปิดแฟลชครับทุกคนครับ นี่ครับ เดี๋ยวสลับมิเตอร์ครับ ถ้าสลับจะต้องไม่ขึ้นนะครับ เนี่ยนะขึ้นแล้วลง นี่ครับคือฝั่งวงจรนี่ดีครับตอนนี้มาวัดไดโอดนะครับ นะ ผมไม่ถนัดนะครับเดี๋ยวสักครู่ นี่ครับขึ้นนะครับ โอ้หลุดแล้ว นี่ครับขึ้นนะครับสลับเดี๋ยวสลับนะครับ สลับมิเตอร์ นี่ครับขึ้นนะครับ ก็ตัวนี้ช็อตนะครับตัวนี้ที่จริง ไม่ต้องใส่ก็ได้แต่ผมแนะนำให้ใส่เพราะว่าบางครั้ง เราเอาไปทำรถมานะครับ อาจจะรื้อทำแอร์เลือก ชาร์จเขาเรียกว่าอะไรพ่วงแบตหรือว่า ต่อไฟผิดขั้วเนี่ยตัวนี้มันจะทำหน้าที่ช็อตก่อนนะครับ หมายถึงฆ่าตัวเองครับเวลาต่อผิดขั้ว เพื่อจะไม่ให้มันลามไปวงจรอื่นครับ เราก็จะได้ไล่เราก็จะได้ save เครื่องนะครับแต่ว่า บางท่านไม่ใส่เวลาไฟกลับขั้วมาครับมันก็จะยาวบานปลายครับบางตัวไม่ได้จบแค่ IC ขยาย ไม่ได้จบแค่ IC จ่ายไฟครับไปถึงพวกนี้ก็หมดสิทธิ์แล้วครับ อาจจะหาซื้อเครื่องใหม่ครับมือสองใส่ จำเป็นต้องใส่ครับตัวนี้ใส่ไดโอด ตัวเล็กก็ได้ครับเป็นขาก็ตั้งแต่ 1N401 จนถึง 1N407 จนถึง 1N5407 อะไรพวกนี้ก็ใส่ได้ครับ ต้องใส่ดีสุดครับไม่ควรจะถอดรอย โอเคครับเดี๋ยวผมจะหาไดโอดมาใส่ครับแล้วก็มาลองดูฝั่งนี้เป็นบวกครับไดโอดจะมีแถบสีขาว บวกนี้เป็นลบนะครับโอเคครับ นะครับตัวเท่านี้ก็ใส่ได้ครับโดยตัด สายก็ต่อเอาครับ โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะใส่สักครู่แล้วมาลองเสียบไฟลองดูกันครับ นะครับ ตอนใส่ก็จะได้แบบนี้ครับเดี๋ยวมาประกอบลองนะครับเดี๋ยวผมต้องหยุดคลิปไว้นะครับตอนประกอบลอง โอเคครับผม ตอนขันน็อตเข้าไปครับตัวที่ติดซิงค์อลูมิเนียมตรง IC ขยายกับ IC จ่ายไฟตรงนี้ครับ ต้องขันให้แน่นนะครับเพราะว่า มันจะใช้แผ่นอลูมิเนียมใหญ่ตัวนี้เป็นที่ระบายความร้อนนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวผมประกอบอีกทีนึงครับ หน้ากากที่มันหักตรงนี้ผมก็จะดามพวกแหวนพวกอะไรมาใส่แบบประมาณนี้ครับ จริงๆจะถ้าเป็นแหวนกลมก็วางตรงพลาสติกก็หัวแรงจี้ให้มันละลายลงไปแต่อย่าให้มันแบบทะลุไปนะครับก็ให้มันมีการยึดกับพลาสติกไว้ โอเคครับตัวนี้สังเกตดูครับ เครื่อง ตรงนี้มันจะตรงนะครับ ตรงนี้จะเบี้ยวนะครับตรงนี้ก็น่าจะเกิดจากการรื้อมาหรือว่าอุบัติเหตุผมก็ไม่แน่ใจก็ต้องดัดนะครับ ดัดให้มันได้แบบนี้ครับตรงๆแบบนี้ครับ นี่มันเบี้ยวครับดูสังเกตดูครับ โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะประกอบแล้วครับ ก็ตอนนี้ก็ประกอบเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองกันครับว่าติดหรือเปล่าครับ ก็เดี๋ยวจะหันหน้า โดนแสงครับ ก็นี่นะครับ เดี๋ยวเช็ดเลนส์กล้องสักครู่ จะมัว เดี๋ยวเสียบปลั๊กนะครับ12 โวลต์ครับ อะแดปเตอร์ เนี่ยติดนิสสันแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้จะมีกล้อง หลังด้วยนะครับ ตอนนี้เสียงผมไม่ได้ต่อนะครับ เดี๋ยวลองซีดีดูสักนิด ตัวนี้เป็น MP3 นะครับ เสียงผมไม่ได้ต่อนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะวัดดูว่าลำโพงสัญญาณออกครึ่งหนึ่งของจ่ายไฟไหม12 โวลต์ก็ออกประมาณ6 โวลต์นะครับ ของขยาย4ขยายจะมีทั้งหมด ลำโพง4ตัวนะครับ คู่หน้าคู่หลัง ก็เท่ากับ4ตัว4ตัว เป็น8เส้นนะครับ ทั้งหมด8คู่8เส้นครับ ถ้านับก็มี4คู่ นี่ครับอ่านแล้วนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมไม่ได้ต่อเสียงรอง แต่ไม่เป็นไรครับไอเรื่องเสียงเดี๋ยวผมวัดผมรู้อยู่ครับ ก็เอาเป็นว่าเครื่องมาไฟไม่เข้านะครับ ก็ ทำการตามคลิปนะครับ ลองดูครับ บางท่านโชคดีก็จะได้แบบผมนะครับ แต่ถ้าโชค ไม่ดีหน่อยก็จะไปยาวไปถึง IC นะครับ ก็ตัวนั้นก็จะยากขึ้นนะครับ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผม ทางช่อง NakornStlyElec.Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม เดี๋ยวผมต่อเสียงให้ดูครับ เดี๋ยวจะว่า ไม่ลองเสียงนะครับ อันนี้ก็ดังแล้วนะครับ เดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์ครับ โอเคครับผม